สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง IAmSoRry ในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase วู้เย้ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมารีวิวในโหมดใหม่นั่นก็คือโหมดผ่อนคลายที่มีชื่อว่ากุญแจทองคำนั่นเองค่ะ และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีการอัปเดตตัวละครใหม่นั่นก็คือทัฟฟี่นักสืบ โอเค ตัวนี้นี่ถ้าซื้อมานี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าเล่นสนุกมากค่ะ มีการสร้างร่างโคลนและยังสามารถล่องหนได้อีกนะคะ เอาเป็นว่าในเกมเนี้ยพอเอาเจ้าตัวนี้ไปลงแล้วจะเป็นอย่างไรสนุกแค่ไหนนะคะ ติดตามช่องนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอกำลังใจด่วนๆเลยจากท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง IAmSoRry ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี
มา S W S
่ มา รีวิวไอ้นั่น นักสืบ
เอาเยี่ยว
อุ้ยแต่ละตัวดูดิ
ผมไม่มีนักผมผมไม่มีทัฟฟี่นักสืบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่นานก็ซื้อ
เจอกันสวัสดี
ตัวเนี้ยตัวตัวเนี้ยเล่นดีอยู่ เล่นเล่นสนุก
ก็ไม่อยากจะบอกนะครับ กับการอังเปาก็
เอ อ มา
มาวันแรกปั๊บเอาเลย นี่ประตูทองอยู่นี่
หาชี้ก่อนอันดับแรก <laughs> ผมไม่มี skill อะไรเลย
ตอนนี้เขาต้องหาซีดเออ แล้วปัญหาคือ
มีคนจูจี้มาเว้ย
มันไม่บอก
จูจี้ลอยหน้าลอยตาดู
ปัญหาคือ ไอ้ปัญหาที่สำคัญคือมันไม่บอกว่าซีดอยู่ตรงไหน
เธอเป็นคนใช้ใช่ไหม
แล้วมันไม่บอกว่าซีดอยู่ไหน
คนใช้
แล้วเวลา แล้วเวลายกซีดมันก็ไม่บอกด้วย
เฮ้ยมันมาว่ะ
ว่าลุงซีด
จะตาย จะตาย
เรียบร้อย เรียบร้อย
มีคนตาย
เรียบร้อย รีวิวทัฟฟี่นักสืบ
อะไรอ่ะ ดูดิ โดนคนแรก มาหมัว
ด้วยพี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันปา
ช่วยพี่ ไม่ตอนนี้
ปา
อะไร
จะกันดำจะกันดำ
เดี๋ยวอ๋อ
อ้าว
หมดแมลงถ้าใครดันซีดก้อนไหนเสร็จกรุณาบอก
สวย
ใครดันซีดก้อนไหนเสร็จกรุณาบอกแล้วช่วยกันจำเพราะว่าโหมดนี้มันไม่บอกว่าก้อนไหนดันแล้วก้อนไหนยังไม่ได้ดัน มันไม่มีบอกเวลายกซีดด้วยโคตรบักเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ มันไม่บอกด้วย ไม่บอกอะไรเลย ไอ้ปืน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 ของดี เดี๋ยว
โอ้ยปิงปิงปิงตอนนี้ที่ดันแล้ว
โอ้ยปืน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 ทุกคนปืน
ที่ดัน เอ้าไม่ฮีโร่
เออได้แล้ว ได้ปื ปืนแล้วทุกคนมีปืน
เยลโล่ เยลโล่ โอ้ได้ปืนแล้ว เอ้า
คุณครับประตูเกม
เดี๋ยวใครดันห้องไหนเสร็จกรุณาบอกด้วย ดันห้องไหนเสร็จแล้วบ้างเนี่ย
สถานจีนไม่เจอ โคตรวุ่นวายเลยว่ะ
โอเค ห้องอาหารห้องนอนด้วย
แต่ห้องพลัง
ห้องอาหารเสร็จห้องนอนเสร็จแล้วก็
มีลานไอ้มีมีลานอะ
ไอ้ก็เสร็จแล้ว
เจอหนู
เฮ้ยเจอหนู
โคตรบ้าเลย
เว้ย
เอ้ยจะเจอชีสจะเจอชีสมันไม่ไม่ได้ปืน
เอ้ยอยู่ไหน
ชีสอยู่นี่อยู่กับฉันอยู่ข้างบนเฮ้ยจะตายปืน โคตรวุ่นวายเลยว่ะ
เย่แล้วเขาไล่แล้วแป๊บนึงนะ
ปัง
ห้องนอนก่อนห้องนอนทีสปาวไหมเนี่ย
ฉันหยิบชีสแดงฉันหยิบชีสแดง
Hey!
แมวมามาแมวมามา
แต่มันเหลือชีสแค่สองก้อนไงมันต้องหายก้อนไง
กำลังกำลังกำลัง เดี๋ยวเดี๋ยว ชีสอยู่นั่นชีสอยู่กับแมว
กับแมว
ข้างบนสุดข้างบน
ปัญหาเกิดแล้ว
เสียงแทรกไหม
ช่วยด้วยมานี่เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวปืนอยู่ไหน
คนมาเร็ว มามันมีปืนกระบอกไงมันปืนเร็ว
หาปืนก่อน
ผมมีปืนอยู่แล้ว
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
เออได้แล้วได้แล้วน้ำยาน้ำยาไม่ทัน
น้ำยาไม่เอาน้ำยาไม่เอา
เอาไม่เอา เดี๋ยวผมรักษาไปช่วยเอง
ปืนหลุดไอ้จิ๋มายปืนหลุด
รักษา
เอาแมวได้ปืน
แมวแมวปืนไป
ฆ่าแมวก่อน
อุ้ยปืนสองกระบอกเนี่ยลูก
เดี๋ยวมีเฟรน
ให้มันช่วยจัดการ
เอาเร็วแมวช่วยหน่อยเอามาเอามาเอามาเอาปืนมา
เอลวีไอ้กระโดดเลย
เดี๋ยวแมว มองไม่เห็นว่าใครมองไม่เห็นว่าใครโดนจับแล้วช่วยหน่อย
เดี๋ยว อะไรวะ
อ่ามันกลายเป็นปืนละคนระวังอ่างเปาแมว
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน
อ้าวแย่แล้ว
ไอเดี๋ยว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  ปืนปืน
ช่วยหน่อย
โคตรวุ่นวายเลย
ไปผมไม่ในรถ
เอ้ยชีสเหรอวะ เดี๋ยว
เดี๋ยวซีดอยู่ไหนเอาซีดมา
ชีสอยู่ไหนวะ
ตายอีกแล้ว ตายไป
โคตรปิงเลยบอกว่าชีสอยู่นี่
อุ้ย
ไม่โดน
เออสวย เออรับไป
ไอ้เจจะแตกแล้ว ถูกต้อง ไอ้เร็วเร็วเร็วไปช่วยเพื่อนก่อน
กี่ตัวนั้นน่ะ เอา
จุดจ้า
เร็วตุ้ม
เออแล้วแล้วแล้วช่วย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 
โอ้โหโคตรปิงเลยว่ะ
เร็ว
เดี๋ยวจะอยู่ไหน
ไอ้เก้าอี้นะมันจะบินแล้วนะ
สวย
เออสวย
สวย การขึ้นบันไดรูปแบบที่หนึ่ง
ทันแล้ว ไม่ไม่สนแล้ว
โคตรปิงเลยเดี๋ยว
การอยู่ปะเนี่ย การอยู่ปะเนี่ย
ไม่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 ได้ดันไม่ได้ดันเมื่อกี้ดันไม่ได้โอ้โห
โอ้ย
โอ้รถเอ็ก
เดี๋ยวฉันปิง
มีเด้งแน่แน่
ว่า
ฉันปิงทุกคนฉันปิงห้าร้อย ฉันปิงขยับไม่ได้
เอาแย่แล้ว
ห้าร้อยหกสิบแน่
ปล่อยตัวนี้ตาย อุ้ย
จริงกันเนี่ย
ไม่จริงสิโอ้
<laughs> บิน ปิงจริงแปดร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ไอ้นี่มันโซนมันโซนผมไม่ยอมรับ
<laughs> โอ้ย
ข้อตามเลย
ดูดิ พอเราบินปุ๊บหายปิงทันที อะไรเนี่ย ชีตทุกคนอย่าลืมชีต
ช่วย ไม่ได้โอ้ยช่วย ลาหน้าบ้านไปลาหน้าบ้าน
ทุกคนต้องออกสองให้ได้เนี่ย
เป็นลาหน้าบ้านเร็ว
ไอ้คนหาเลย มัวแต่หาปืน
ลูกปราการ
ห่วงปืนเกิน
ตรงนั้นโคตรนัว ตรงเนี้ยโคตรนัวเลย
โคตรแหลกเลย
ถูกแล้ว
เฮ้ยหมาหมา แมวมาไอ้
แมวอีกแล้ว
แมว
ไม่แมวมันมาแล้ว เอาไปแล้ว
โคตรลุ้น
อยากจะบอกคนดูนี่ลุ้นของคนเล่นไงคนเล่นหกสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์คนดูนี่ลุ้น
ไปดัน โอ้ย
มาเร็วเร็ว
คนดูลุ้นเหรอ
ดูตรงโน้นดูตรงโน้น
สองตัวโอ้ย
ดูก่อน
เร็วเร็วดัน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 
เพื่อนเป็นไงบ้างวะ
ตามผมเลย
ตัฟฟี่ไม่โดนตัฟฟี่ไม่โดน
ตามผมเลย
โอ้จุกอย่างเทพ
ต้องลาหน้าบ้านไปเรียนเรียนอ้า
ไอ้กระทิงมา ตามหากุญแจอีกชิบหายเอ้ย ไอ้กุญแจได้ไง
อุ้ยนี่ไง นี่ไง ไหน
ห้องอยู่ไหนวะแมวมาแมวมา คนไหน คนถือกุญแจอยู่ อยู่ไหนอะ
เร็วเร็วเร็วรู้อยู่ไหน
เร็วอย่าตกหลุม
รู้อยู่ไหนนี่
ไอ้กุญแจ
ไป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 
ตามลูกออกตามลูกออก
ไปเร็ว
ไหนไหนประตู
เร็ว
ประตูอยู่ห้องอาหารน่ะห้องอาหารน่ะ
กินหนีอะไร
ไปเร็วูไปไปเร็ว
ประต ประตูอยู่ไหน ข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างมีแมว ไอ้ของผมนะเร็ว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 จูไป ปืนปืนปืน ปืนปืนปืน อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเปิดแล้วอย่าเพิ่งออกแมวแมวไอ้ได้อยู่ เร็วออกเร็วข้างล่างข้างล่าง กระทิง ข้างล่าง โอ้ยมันว่ะ โอ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โคตรฮาเลย
มันยอดมาก
เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง IAmSoRry ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ